เต็มเลยถอยนะ
เอานี่
ออม
ตายปะ รอไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไปรอเดี๋ยวเพื่อนมันออกมา
มันมีตัวนึงวิ่งเข้าไปใน market ได้
สองตัวชุดขาวตายปะ
สองตัว ขาวตายแล้วพี่
ตายเหรอ
ตายผมยิงตายเหลือตัวเดียว
เหลือตัวไอ้เจ๊กปะที่เห็นอะ
ใช่ไอ้เจ๊กอะ
กำลังอ้อมขวา
ไอ้ผู้หญิงเจ๊กอะ
อ้อม
ดักนะกำลังออกขวา
ชุบแล้วมันชุบแล้วมันชุบแล้ว
ล็อกหน่อยล็อกหน่อยล็อกหน่อย
ล็อกอยู่ล็อกอยู่ มันอยู่มุมนี้ตรงนั้นแหละพี่ กำลังไป
อีกตัวหนึ่ง
เจ๊กวิ่งถอยไปนู่นแล้วนะ
ดู
เจ๊กอยู่ตรงนี้
ระวังนะระวังนะ
ฮะมีอะไรตรงนั้น
คน ตัวผู้หญิงอะ
ไม่เห็นนะ
ใครมียาเขียวบ้าง
มีพี่ดูมา
ไม่เห็นนันตี้ละ ขอยาเขียวนั่นดิ จอไปเนี่ย ได้ละ เอาเล่นทันนี้มั้ง
นี่
อ่ะหมวก
ได้แล้วหมดดันข้างหลัง เอ้ยเอเคว่ะ
คนหนึ่งไอ้มงอยู่ไหนอะ ตรงข้ามเหรอ จอเราต้องออกว่ะ
ไปดิพี่รออะไรล่ะ
ถามชิวข้ามโรงพยาบาลมี
ไม่กลัววิ่งผ่าไปเลยเดี๋ยวผมพาวิ่ง
ตามไป
โรงพยาบาลมีคนป่าวะ
นั่นไงโดดอยู่นั่นนะเห็นปะน่ะมีอยู่นะ
อ่ะอ๋อ ฮะ
จะตายแล้ว ทำไมเอาเหรอ เอาก็ตาม จะเอาก็ตาม
ออมซ้ายนะ
ไป
บ้านหลังกลาง ยังไง บ้านสองชั้น รอนะอยู่บ้านสองชั้น
ไปแล้วเข้าโพสไปแล้ว
เข้าแล้วข้างหลังนี้สองตัวสองตัว
โอเคมันทะลุหลังโพสได้
เห็นยัง
ไม่เห็นมันอยู่ข้างหลังปะ
เฮ้ย
มันเข้าไปในโพสแล้วเข้าไปในโพสแล้ว
อ้อมข้างหลังให้ อ้อมหลังให้ไปนะ
ดักหลังให้
เดี๋ยวโพสอยู่เดี๋ยวโพสเข้าข้างหลังโพสดิ ไปเอาระเบิดมันหน่อยยิงผี จบเลย เข้าหลังโพสหน่อยเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยมันอยู่ข้างใน อยู่ในช่องในอ่ะ ยืนอย่าวิ่งชาร์จเข้าไปนะเดี๋ยวรอละ ขอเคาะผีก่อน อย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งมันอยู่ข้างในสองตัวอย่าหาระเบิดก่อน
ผีแป๊บนึง
ยิงผีหาระเบิด เดี๋ยวนะ
ดักข้างหน้านี่ให้ได้เผื่อมี
ได้ตรงนี้
ตาย
ตรงนี้แต่ง
ไม่ต้อง
เดี๋ยว แป๊บนึง เลือดมันออกมากระโดดข้าง
ไม่ได้ออกไม่ได้ออกโดด
โอเค เดี๋ยวรอให้ นี่แต่งหนึ่งแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะจะหาระเบิดให้
อ่า ดูข้างหลังโทษ โอ้โห ระวังมันโดดยิงตรงนี้ระวัง
แป๊บนึงแป๊บนึง
แตกหนึ่ง
ช่วยเดี๋ยวช่วย
ตรงนี้แตกหนึ่ง
มีระเบิดปะ เฮ้ยระเบิดแฟลชแป๊บนึง
ไม่มี
เฮ้ยระเบิดไอ้นี่ไม่มี
ในห้องมีตัว เดี๋ยวรอก่อน
แป๊บ มีแฟลชเดี๋ยวจะปาแฟลชแล้วเข้าไปได้ปะ
ได้
โอเคกำลังวิ่งไป อย่าให้มันชุบนะอย่าให้ชุบกันนะ มา
แต่ตรงนี้แตกหมดตรงนี้แตกหมด
หมดเลยใช่ปะ
ตรงนี้หมดตรงนี้หมด
ไปกระโดดข้างๆดูก่อน
ออกแล้วมันออกแล้วพี่ออกแล้ว
โอเคที่6คิวตึงว่ะ
อ๋อ
ตึงว่ะ
6 คิวเหรอ
ใช่6คิวละ โอ้นี่เพิ่งได้ระเบิด1ลูก
<laughs> มีแม็กไหมนะเดี๋ยวผม
พออยู่
มีฮันนี่นะมีฮันนี่ออนนี่ป่ะ
เอา
เฮ้ยตีผีดอก forward gift ว่ะ ใครเอาซิกมั่ง
เอามาก็ได้ ไม่เอาดีกว่า
โอ้ฮันนี่อะไรยาประชิดแม่งโคตรโกงเลย
นี่อ่ะใครเล่นไหนซิกมั่ง
พี่เดี๋ยวเอามาก็ได้พี่ เอาไว้เคาะ
หมวกอันนี้กล้อง
หมกมีแล้ว
เฮ้ยเราอยู่ในวงว่ะดักก่อนไหม
โอ้มี airdrop อ่ะพี่อยากได้ว่ะ
ไกล
<laughs> ไกลอยู่ไหน
ระวังคนนะ จะไปเล่นโรงพยาบาลให้ก่อน ดูคนหน่อยดูคนหน่อย ดูหลายทาง
เดี๋ยวผมเล่นหลังมาเก็ต
เราต้องเล่นขึ้นเขาขึ้นเขาขาวอ่ะ เลาะซ้ายขึ้นนู่นอ่ะไปไหม
ขาวๆเหรอพี่
ก็ธงมันไปฝั่งนั้นอ่ะ
ข้างหลัง
ใช่เราไปเลาะนั้นอ่ะ
ไปก็ได้
มันก็เคลียร์แล้วไปเลาะไปนู่นอ่ะ
เฮ้ยมีผีวิ่งไปทางนี้พี่
ก็ไกลไปมานี่ก่อน
ไปนู่นกันแล้ว ผมกำลังวิ่งตามไป ครั้งแรกชาร์จชาวบ้านไม่เสียเลือด
อ้าวแตกไปอีกหนึ่ง ไปต่อ ใครมีขวานเก็บนี่
โอเคโอเค
ก็น่าไปละเดี๋ยวผมไม่
เก็บเลยผมมีกระสุนอยู่
อย่าลืมเก็บน้ำวงน้ำวิ่งนะโหอีสามเพียบเลยเว้ย
โอเค KPZ
DX ด้วยโอ้โห
กูถืออะไรมาเยอะแยะวะ โอ้ไอเค
ใครแม็กไม่พอบอกนะ แม็ก 30
8แม็กพออยู่ ก่อนหลอกตายก่อน
รีบขึ้นเขาก่อนเลย โอ้มันยิงกันเดือดว่ะตรงไหนวะ ไป ไปจอดเร็ว โอ้มันยิงกันเดือดเลยวะ ขอคมๆนะจอด
ตะกี้ก็คมอยู่นะ นั่งเดินมากะเอาผมสองตัว เอาไม่ลงอ่ะโถเจอเทพอ่ะ พี่ทูสอนเปิดโปร
ใส่ไหมล่ะว่าเจอว่ะ
เราจะขึ้นได้เหรอนั่นน่ะ
คนอ่ะ
ขึ้นนี่ก็ได้นี่
ขึ้นนี่ปะกำลังถามเลย
ขึ้นเลย อันนี้ก็ขึ้นได้นะถ้าจำไม่ผิด ขึ้นได้
ได้ใช่ไหม
อ่ะ
ทูต้องออกซ้ายอีกหน่อย
กระโดดเกาะไม่ได้เหมือนเดิมแล้ววะ
ไปทางซ้ายใช่ไหม
โอ้โหหมอก
โอ้วงกลับไปเมืองพี่ไปตึกอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ วงกลับไปตึก
กลับวะล่ะกลับ เฮ้ยเราต้องหนักเนินนี้ก่อนเว้ยเชื่อดิเดี๋ยวมันคนลงเนินเขามา
<laughs> เราเล่นเนินนี้แหละ
เท่ากับว่าเหลืออีก5ตัวเหลืออีก2ตี้ เน้นจะตี้เดียวกันเนี่ยชื่อยาวๆเนี่ยพวกชื่อยาวเนี่ย ไก่พรีเมียมแดงเลข5เลข7เลข2เลข8นี่น่าจะพวกเดียวกัน เฮ้ยถ้าจะดักนี่บนหลังคาบ้านได้ ขึ้นเป็นเปล่า ตรงนี้คนหนึ่งตรงนี้2คนคนละหลังเลย
ค่ะ เนี่ยผมอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยผมเล่นตรงเนินนี้ได้
ตรงนี้คนหนึ่ง ถ้าเล่นเนินก็ระวังโดนเคาะขึ้นหลังคาคนหนึ่ง
ผมเห็นแล้วป้ายสะพาน
มานี่คนหนึ่งเนี่ย
ไหนครับ
ขึ้นหลังคา
บ้านดำวะเหรอ
ตรงที่ทูอยู่
ทางหนุนโรงพยาบาล เฮ้ยตอนนี้ เห็นไหมตอนนี้ นอน
อยู่หน้าผม3ตัวครบแล้วครบแล้ว
โอเค เองดักฝั่งซ้ายเดี๋ยวดักฝั่งซ้ายให้
ผมดักนอกรั้วนะ
ตรงไหนจอดปิงหน่อย
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ดักมองนี้ แตก พอเลยจอด
บ้านบ้าน
ตัวหลังแตกเดี๋ยวตัวเดียว
เดียวในบ้านวะ
หลัง9คิวอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้สักคิวเลย
ของจริงว่ะจอดกูล็อกอ่ะซิก
5 คิว 5 คิว
แม่งซิกล็อกหัวว่ะโดน
ไม่ได้สักคิวเลย
เขาบอกเลยซิกแม่งล็อกคิวพี่ซิกแม่งโคตรโป
หัวทุกนั้นเลยเห็นไหม